เค let's go ค่ะ
ถ้าเราจะให้มันหมุนมันที่หน้าเราด้วย
นี่
อืม น่ากลัวแต่ว่าแม่
เรากำลังจะไปวันเกิดเพื่อนกันนะคะ มาดูกัน
<laughs>
ไอ้นี่ไง ยังไม่ได้ใส่สายคล้องข้อมือที เย็นลงไปก่อน
เขาบอกว่าแบบนี้มันจะพังไวปะ
นานอย่าเพิ่ง
อะไรแล้วล่ะ
ใช่มันก็พูดอย่างนั้นแต่เขารับประกันอยู่ดี อันนี้คือทางที่จะไปนะคะ
ได้ยินปะ
ฮะ
จะได้ยินเหรอแม่ไม่ได้ใส่ไมค์
ไม่ได้ใส่ไมค์แต่ได้ยินอยู่ เมื่อกี้กูลองที่บ้านแล้วอะแต่น่าจะมีเสียงรถ
ตรงนะ
ลองค่ะเบาๆ
ว้าวน้ำขึ้น วันนั้นลงไปมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะ มันเป็นไปได้เหรอไปเดินตรงสะพานแล้วน้ำก็เอาลงไป
ไม่รู้
บ้า
เดี๋ยวกูจะไปสัมภาษณ์ในอ้อมอยู่
ใช่เหรอ
เพราะว่าไอ
โอ้มันไม่ใช่แบบขึ้นมาบนสะพานขนาดนั้นไหมอ่ะ
แต่เขาติดธงแดงอยู่นะ นั่นนะคะติดธงแดงไม่ให้ไป เห็นไหมเขากั้นเลยนี่ขนาดกั้น
ก็เห็น ขนาดไม่ให้ไปแล้วยังไปยืนถ่าย
เออ ขนาดกั้นแบบนั้นยังไปกันเลย
<laughs>
งงไหม
มันยิ่งเกิดเรื่องยิ่งมีคนอยากรู้อยากเห็นว่าขนาดนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกแม่นอกจากมึงไปเดินตามริมหาดหรือเปล่า
ถ้าตังหาดมันก็จะได้ยังไงอ่ะมันก็
เนี่ยเราก็เอากล้องสู้เขาไปเลย
ที่จอดเต็มแล้วนะ ที่เดินเปเพียบค่ะ คนมาเพียบค่ะ จอดตรงไหนได้อะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็น เพื่อน Happy Birthday มึงจอดได้เหรอ มันติด ไปจอดตรงแถวโน้นดิ เดี๋ยวรถมันผ่านไม่ได้ ไปจอดโน้นก็ได้ อันนี้ฉันมีของเล่นใหม่นะ
อุ้ยเลิศไปอีก นี่ที่หายไปเพราะอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้ เจ้าของวันเกิดนะ
ที่หายไปมัวไปเล่นอันนี้ใช่ไหม
เพิ่งได้มาว่าเก๊
อ๋ออยาก นี่เปิดซิงงานฉันเลยเหรอ เลิศไปอีก หิวข้าวไหมคะ
คนมากันไวเนาะฉันก็อุตส่าห์ไม่รีบมาเพราะว่า
แม่ว่าประมาณ5 โมงบอกว่า5 โมงแต่วันนี้ก็เลทอยู่
โอ้ย
พี่นี่น้องเก้าอี้เพิ่มไหมคะ
อันนี้คนทำอาหารนะคะ ไม่มีโต๊ะนั่งเลย โต๊ะเต็มเหรอ?